สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารานุกรมการ์ตูนและวิดีโอนี้คือสารานุกรมรีวิวนะครับ วิดีโอนี้นะครับผมก็จะมารีวิวมังงะเรื่องทะลุมิติเป็นยอดนักขายออนไลน์ในต่างโลกของชายวัย สี่สิบ นะครับผม ในเรื่องนี้นะครับก็จะออกมาทั้งหมด แปด เล่มจบนะครับ อันนี้ผมก็จะซื้อมาเป็นเล่ม แปด ที่เป็นปกพิเศษนะครับ ของที่ได้ก็จะมีการ์ดเหลืองนะครับ เป็นของการ์ดเล่มจบนะครับ แล้วก็ก็จะเป็นโปสการ์ดประจำเล่มนะครับผม ส่วนนี้จะเป็นโปสการ์ดพิเศษนะครับสำหรับคนที่สั่งปกพิเศษนะครับ โปสการ์ดใบนี้นะครับจะอยู่ในเล่มนะครับ จะสอดอยู่ข้างในนะครับ ต้องแกะออกมาก่อนนะครับ ถึงจะเห็นนะครับผม อันนี้ก็คือผมสั่งมาเป็นปกพิเศษนะครับ เป็นเล่มแปดปกพิเศษที่จะเป็นมีการ spot ยู วี นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ ถ้าซื้อกับสยามโดยตรงก็จะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบหก บาทนะครับ ส่วนสยามก็จะมีตอนช่วง Pre-order นะครับ ก็จะมีส่วนลดพิเศษสำหรับคนที่ Pre-order อันนี้ก็จะเป็นปกพิเศษที่เป็น spot ยู วี นะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปกธรรมดานะครับ ก็จะค่อนข้างต่างกันอยู่นะครับ แต่ตัวสีนะครับจะต่างต่างกันค่อนข้างมากนะครับ แต่ตัวรูปอาร์ตรูปอะไรจะไม่ค่อยต่างนะครับผม นี่ผมเปิดแฟลชนะครับแล้วสะท้อนนะครับ ก็เลยจะค่อนข้างมืดๆหน่อยครับผม จะออกเป็นเงินๆหน่อยนะครับสำหรับรูปข้างหน้าก็เป็นสะท้อนครับ เป็นการ spot ยู วี ครับสำหรับเรื่องนี้ก็จบที่ แปด เล่มนะครับ แล้วก็มีอนิเมะ สิบสอง ตอนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับ หรือสนใจครับก็ลองหาอ่านหาดูกันได้เลยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณครับ